สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาสร้างเสาเข็มกันนะครับ เสาเข็มหลักการสร้างก็เหมือนการสร้างเสาตอม่อนี่แหละครับ ก็คือใช้คำสั่ง Column Tool แต่ผมจะไม่ทำการสร้างใหม่นะครับ ผมจะ Copy ไอ้เสาตอม่อนี่แหละมาปรับเปลี่ยนเป็นเสาเข็มนะครับ ดูกันว่าทำกันยังไงนะ ก็มาที่ section นะครับ ดูตามเมาส์ผมนะ คลิกตรงนี้หรือถ้าของใครไม่มีก็มาตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วมาที่หัวข้อ section นะครับ double click เลย เราก็จะกลับมาที่ section ที่เราดูกันตะกี้นี้แล้วนะครับ ก็เลือกเสาตอม่อนะครับทำการ Copy ลงมาข้างล่างนะครับ Ctrl D และ Ctrl อีกครั้ง Move มันลงมานะ สมมติว่า Move มาที่ระดับก้นฐานรากก่อนละกันแบบนี้ นี่เราก็จะได้เสาเข็มมาแล้วนะครับ โดยลักษณะคุณลักษณะทุกอย่างมันจะเหมือนเสาตอม่อเลย แต่เราต้องมาปรับแต่งค่าสักเล็กน้อย อย่างแรกที่ผมจะปรับแต่งเลย สมมุติว่าเสาเข็มของผมนี้เป็นเสาเข็มยาว 6 เมตรนะครับ ผมก็ใส่ค่าไปนะครับ โดยต้องปรับตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ดูตรงนี้นะ คลิกตรงนี้ออกแล้วเลือกเป็น not link นะครับ แล้วเลือกเป็น 6 เมตรครับ นี่ปรับความสูงเสาเข็มเป็น 6 เมตร แล้วเราก็ move ลงมาที่ก้นฐานรากอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะ กดชิปค้างเพื่อรักษาแนวแกนด้วยนะครับ นี่มาที่ก้นฐานราก และทีนี้สมมุติผมอยากกำหนดว่าผมอยากให้ไอ้เสาเข็มของผมเนี่ย มันอมเข้ามาในเนื้อคอนกรีตฐานราก 30 เซนผมก็ move ขึ้นไปด้านบนนะครับ Ctrl D แล้วทำการ move ขึ้นไปด้านบนนะ กดชิปค้างด้วย แล้วกด D นะครับ พิมพ์ 0.3 Enter นี่ เราก็ได้เสาเข็มที่อมเข้าไปในเนื้อคอนกรีต เป็นระยะ 30 เซนเรียบร้อยนะแล้วนะครับ คราวนี้เรามาปรับแต่งค่าเพิ่มเติมโดยคลิกที่ตรงนี้หรือกด Ctrl T ก็ได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เราจะปรับก็คือปรับว่าผมอยากให้ได้เสาเข็มขนาด 15คูณ15 เซนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็มาปรับค่าตรงนี้เลย 0.15 แล้วอันก็มาปรับตัวเลขด้านล่างเหมือนกัน เสาเข็มขนาด 0.15คูณ 0.15 นะครับ แล้วปรับเนื้อวัสดุครับให้เป็นวัสดุเสาเข็มแบบ pre-stress นะครับ ก็คือเสาเข็มคอนกรีตอัดแรงแบบนี้นะ สุดท้ายก็คือปรับที่ layer นะครับ layer เราก็เลือก layer เป็นในหมวด structure pile ตัวนี้นะครับ เลือกตามผมเลยนี่ก็คือวัตถุ3มิติทุกอย่างเนี่ย อย่างน้อยในการตั้งค่าเนี่ย เราต้องเลือกวัสดุกับ layer ให้กับมันนะครับ กดโอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถ้าเราอยากให้ดูว่าไอ้เสาเข็มต้นนี้มันยาวเท่าไหร่ แต่ว่า section เราตอนนี้มันยาวไม่ถึงเราก็เลื่อนเมาส์มาแถวๆด้านล่างแถวๆนี้นะ คลิกซ้ายค้างครับเลื่อนลงมาเลย นี่ จนก็เลื่อนลงมาเรื่อยจนกะว่าเห็น ถึงเสาเข็มเนี่ยเสาเข็มมันจะยาวอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ถ้าว่าเราอยากจะให้เสาเข็มของเราเนี่ยมันมีสีแตกต่างจากตัวฐานรากเนี่ยก็ปรับได้นะครับ เรามาเลือกเสาเข็มของเราแล้วคลิกตรงนี้นะ floor plan and section ตรง cut surface เนี่ยก็คือแนวตัดเนี่ยจากสีชมพูเราปรับเป็นสีเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ เพื่อให้มันดูแตกต่างเนาะอย่างเงี้ยนี่เสาเข็มเราก็จะปรับเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ แล้วถ้าเรากลับมาที่แปลนของเรานะครับ กด F2 นี่เราก็จะเห็นตัวเสาเข็มของเราแล้วครับ ขนาด 15คูณ15 เพราะว่ามันเล็กกว่าเสาตอม่อที่เรากำหนด 20คูณ20 เนาะถ้าเราอยากปรับสีนะครับ เราไม่ชอบเสาเข็มให้เป็นสีแดงเนี้ยดูแสบตาเราอยากได้สีเทาๆ อะไรเงี้ยก็ปรับได้ที่ outline ครับ คลิกไปแล้วเลือกเป็นสีเทานะครับ แบบนี้เป็นต้น นี่เสร็จแล้วครับ การสร้างเสาเข็ม เรามาดูผลลัพธ์ใน 3 มิติกันเลือกเสาเข็ม กดชิปค้างเลือกเสาตอม่อแล้วก็เลือกฐานรากแบบนี้ กด F5 ดับเบิลคลิกเมาส์กลางนี่มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะได้ฐานรากเสาตอม่อแล้วก็เสาเข็มแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนถัดไปผมจะมาสอนว่าถ้าเราอยากได้เสาเข็มหน้าตัดตัว I ขนาด 15คูณ15 เนี่ย เราจะทำยังไงนะ